どんどんボール回していくぞ。
แล้วดังอัดหน้าจูนไปจูนตบเสียหลักเลยว่ะแล้วสับ2เจลลี่ layup ไกล8 เมตรตบให้ถึงดิ
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
เฮ้ยคนนี้เล่นเก่งมากเลยเซนโดอ่ะ เซนโดคนนี้เล่นเก่งมากเลยอ่ะโคตรเท่อ่ะจริงเดี๋ยวมาดูเซนโดเล่นกันนะอย่างโหดอ่ะคนเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดเขาชื่อน้องเฟิร์สหล่อเท่ มิจจี้รุ่นปฏิหาร เมื่อวานเล่นไปแล้วไง เกือบโดนเพื่อนด่ารุ่นปฏิหารบรรจุกระสุนยิง จากเกมนำยับยับเกือบแพ้ ลิง2-3 แต้มมันเล่นไม่สนุกนะพี่ทำไปแล้วมันยิงไม่ค่อยลงครับ ปั๊บ
一本
นี่ไงล่ะ
じっくり。
โชว์ไปเฟิร์ส โชว์ของไป โชว์ไปเฟิร์สแยกเงาพันล่างจังหวะนี้ fadeaway แล้วจะสับหนึ่งไปนะครับโอ้เซนเตอร์ยืนงงเลย
面白い。
เซนเตอร์ยังตามไม่ทันนะความไวของเซนโดนะครับจังหวะนี้ ลูกว่าแยกไป2จังหวะแล้วตบเสียหลักไปดิครับมาดงมาดังอะไรล่ะครับนี่มันห่วงวีคลาส
どう
อีกสักดอกปะล่ะ ลูกว่าแยกไป1จังหวะแล้ว fadeaway หลอกไปนะครับจังหวะนี้ทำได้ดี
まぐれがあるか。
เซนโดจะไม่ยอมหรือเปล่าจังหวะนี้กำหมัดแล้วนะ ไป ฟูจิมะแยกไปหลอกส่งเซนโดเซนโดว่ายังไงแยกเงาพันล่างไปจังหวะนี้ใส่ fadeaway สะอาดหน้าไปเลยละกัน เอ้ยจูนมันพลัง40ไว้เบียดไม่เข้า บอกแล้วเขาไม่ยอมกันว่ะโดน fadeaway อัดหน้าก็ต้อง fadeaway คืน ลูกว่าแยกไปจังหวะนี้ยิงแล้วยังไงไม่ลงหรือเปล่าเอ้า
絶対勝つんだ。
ลงเฉย สแต็กลงแล้วยิงแม่นด้วยว่ะ เซนโดว่ายังไงครับจังหวะนี้แยกล่างไปแล้วทำท่าจะ fadeaway แล้วสับ2หรือเปล่าหลอกส่งฟูจิมะฟูจิมะส่งเซนโดคืนมาเซนโดเลี้ยงบอล fade ไม่ fadeaway แล้วจ่ายโคตรเท่จังหวะนี้บอกแล้วเอ้ยไม่ลง จังหวะนี้จ่ายสวยมากๆนะครับแต่ฟูจิมะตกใจได้บอลมาโล่งๆเน้นๆแต่ไม่ลงนะจังหวะนี้โอ้โหพุ่งไปไม่ทันอ่ะรบกวนทันว่ะแล้วไปแล้ว
優勝。まぐれがあるか。
ไม่ทันฮาเซได้ โอ้โหดวงไม่ดีอ่ะเมื่อกี้จ่ายอย่างสวยเลยยิงไปปั๊บไม่ลง ฟูจิมะแยกไปจ่ายเซนโด เซนโด fadeaway แสกหน้าได้แต้ม อ้าวแล้วลงไม่ลงฮัลโหลคืออะไร จุนพลัง40ไว้โดดเบียดกระเด็นเลยอ่ะสู้ไม่ได้อ่ะ แล้วจ่ายลงอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ต้องลงหรือเปล่า หัวใจแตกสลาย จ่ายดีแต่ไม่ลง
まぐれがあるか。
อะไรวะจุน โอ้โหลูกพี่จุนพลัง40แบบเบียดไม่เข้าอ่ะ โอ้โหจบแล้วจิตใจแตกสลายโอเคดีหน้าผมแพ้ก็ได้ ผมแพ้ก็ได้ครับ ฟูจิมะโล่ง2ลูกยิงไม่ลงมีด้วยเหรอวะฟูจิมะครึ่งสนามลงฟูจิมะนี่ตรงนี้
上等だ。
ฟูจิมะ ฟูจิมะครึ่งสนามเลย ครึ่งสนามลง 100% เชื่อพี่พี่เรียนมา สับสองก็โดนเลยครับเซนโดบอกสับสองอะไรล่ะ
上等だ。
ฟูจิมะมานี่
一本じっくり。
มานี่ เออ นั่นแหละสวยมากแค่นั้นแหละฟูจิมะเป็นงานเว้ยฟูจิมะเป็นงานเว้ยจัดไป เข้าใจความหมายที่เราสื่อว่าเออต้องอย่างนี้ดิวะไม่มีไมค์แล้วไงล่ะ
紛れがあるか。
<laughs> โคตรเท่เลยฟูจิมะไม่มีไมค์แล้วไงล่ะเพื่อนเปิดทางให้ขนาดนี้
行くぞ。
สับสองไปแล้วส่งสวยครับผมอันนี้ไม่ได้โดนตบนะครับเป็นการส่งบอลจากเฟิร์สมาให้พี่เองยังไงล่ะ แล้วกระชากไป2จังหวะแล้วก็หลอกไป1จังหวะแล้วเซนโด ulti ไป2วินาทีสุดท้ายว่ายังไงครับไม่โดนตบทำแต้มสวยงามสุดๆบอกแล้วเซนโดคนนี้ตัวตึง
勝負はこうでなくちゃいかん。
อะไรล่ะครับอุ้ยมันหลบได้ปะ แป๊บหนึ่งนะตานี้พี่ต้องตั้งใจเล่นนะครับพอดีได้เซนโดความเทพของเซนโดมาพี่ต้องแบบเอาจริงหน่อย
任せてくれ。
ลงได้ไงเพิ่งรู้เอ้ยต้องลงดิชมรมพี่นับกันเป็นหมดอะ
上等だ。
เซนโดเขาเดินไปปุ๊บพี่จำได้เลยว่าครึ่งสนามได้นี่หว่า เป็นไงบอกแล้วเซนโดตัวตึงนะครับคนเนี้ย ลูกว่ายังไงครับหลอกไปหนึ่งจังหวะเซนโดรบกวนได้แต่ลงเฮ้ยลูกว่าคนนี้รูนของแท้ แม่นจัดถ้าเป็นชมรมพี่ยิงไม่ลงหรอก <laughs> แล้วส่งมาโล่งๆเน้นๆหลอกชาบูไป2จังหวะส่งให้ฟูจิมะว่ายังไงครับเฟดส่งเซนโดเซนโดสับหนึ่งไปส่งสวยเซนโดส่งบอลมาให้พี่หลอกหนึ่งจังหวะให้เซนโดว่ายังไง
じっくり。
fade away หรือเปล่าแล้วให้ฟูจิมะฟูจิมะเลี้ยงเข้าในออกนอกแล้วส่งเซนโดจะหมดเวลา shot clock สับ2โดนเลยครับแบบนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับเรานำอยู่3แต้ม แล้ว fade away พลาดแล้วหรือเปล่าโอ้โหพลัง40นี่คือแข็งแกร่งจริงวะ
優勝。
เบียดเขาแต่ตัวเราเซเองนี่ไงล่ะโดนเซนโดไปดิ
上等だ。
อะไรวะ โหลูกพี่จุนพลัง40ของจริงว่ะ จบเกมนี้ต้องส่องรูนหน่อยละพลังเท่าไหร่วะทำไมเราเบียดไม่เข้าเลยวะ อ้วนเหมือนกันนะเนี่ย
どんどんボール回していくぞ。
แล้วดังอัดหน้าจูนไปจูนตบเสียหลักเลยว่ะแล้วสับ2เจลลี่ layup ไกล8เมตรตบให้ถึงดิ นี่ยังไงล่ะ steal ไปดิฟูจิมะบอกมาเลี้ยงอะไรแถวนี้ แล้วส่งบอลให้ลูกพี่จุนเดี๋ยวเกมไม่ตึง เฮ้ยจุนมันตึงจังวะ จุนเป็นโหดจังวะเออได้แล้วว่ะแล้วไงล่ะจุนเจอกันว่าแล้วฟูจิมะจังหวะนี้โอ้โหได้
容赦するなよ。
ulti จุนมาด้วยนะครับยิงครึ่งสนามไม่พอนะโอ้โหม้วนมาเลยอัพแบบนี้ถ้ารูนดังนี่แป้นโยกไปแล้ว
どうだ、見たか。
เกลียดจุนจริงๆเลยวะเอ้ยจุนจะเอาว่างั้นจะเอาว่างั้น โอ้โห จะ layup คืนนะครับแต่ทีมเราไม่ยอมอยู่แล้วนะครับเรามีใครนะเซนโดสุดเทพยังไงล่ะตบเสียหลัก เป็นไง บอกแล้วทีมพี่อะเซนโดอย่างตึง ขออนุญาตส่องรูนจุนหน่อย ทำไมเบียดไม่เข้าเลยวะเราเบียดเขาเราเซเองอ่ะกระเด็นไปไกลมาก พลัง40ว่าแล้วเห็นปะพลัง40เลยนะ เข้าใต้แป้นปุ๊บเบียดแทบไม่กระเด็นเลยนะครับนี่เราอาคังหยีนะโอ้โห พลัง40 rebound 40